สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าการใช้งานเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้ที่เป็นเจ้าตัว Creator Edition ในการใช้งานจริงจะเป็นยังไงสำหรับทาง Creator วันนี้ไปชมกันครับ ต้องเล่ากันก่อนนะครับ เจ้าตัว GoPro Hero 12 Creator Edition นะครับ มันมีอะไรบ้างครับ ตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยครับ คือเจ้าตัว Media Mod นะครับ มีเจ้าตัว GoPro Volta มีเจ้าตัว GoPro Light นะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็น setup ของเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้นะครับที่เป็นเจ้าตัว Creator Edition โดยราคาครับจะอยู่ที่ 22,900 บาทนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะทำนะครับให้มีความเป็น Creator นะครับในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ราคานะครับถ้าเราแยกโซนออกมานะครับเจ้าตัวเนี้ย GoPro Hero 12 ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ เจ้าตัว GoPro Mod ราคาจะอยู่ที่ 3,450 บาท แล้วก็เจ้าตัวคลิปตัวนี้นะครับ GoPro Volta นะครับจะมี power bank 5,000 มิลลิแอมอยู่ในตัวเนี้ยราคาครับจะอยู่ที่ 5,900 บาท ซึ่งถ้ารวมๆกันนะครับไม่รวมเจ้าตัว GoPro Light ก็อยู่ที่ประมาณ 24,000 บาท ถามว่าคุ้มไหมนะครับกับการที่คุณซื้อเจ้าตัวนี้ทั้งเซตในราคา 22,900 บาท ถ้าคุณบวกลบคูณหารไป ถ้ามองสำหรับผมนะก็อาจจะคุ้มครับ ผมรู้สึกว่าสินค้าบางอย่างนะครับอย่างเช่นเจ้าตัว Volta ตัวเนี้ยมันมีราคาสูงนะครับเกินที่มันควรจะเป็นครับทำให้รู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่อาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากขนาดนั้นนั่นเองครับยังไงก่อนเราไปเล่าประสบการณ์นะครับเดี๋ยวเรามาเล่าถึงเจ้าตัวสเปคเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้กันก่อนครับสเปคสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน 1.9 นิ้วความละเอียด 27 ล้านพิกเซลครับก็ถือว่าค่อนข้างจะเล็กนะครับกว่าคู่แข่งในปีนี้อย่างเจ้าตัว Osmo Action 4 นั่นเอง หน้าจอด้านหน้าครับขนาดอยู่ที่ 1.4 นิ้ว ด้านหลังอยู่ที่ 2.26 นิ้ว เรื่องสเปคนะครับของด้านงานวิดีโอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะสเปคด้านงานวิดีโอครับตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้ง Standard HDR นะครับแล้วก็ Log ส่วน Aspect Ratio นะครับก็มีทั้ง 16:9 9:16 นะครับเป็นแนวตั้งเนาะเป็น 4:3 แล้วก็ 8:7 ครับก็สามารถไปทำนู่นนี่ได้ สามารถถ่ายนะครับตัว 10 บิตได้นะครับแล้วก็ 4K สูงสุด 120 fps ตัว 5.3K นะครับสูงสุดที่ 60 แล้วก็ 1080p นะครับอยู่ที่ 240 นะครับเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว L+ นะครับก็จะเป็น linear บวก Horizon Lock นะครับก็จะเป็นความกว้างแบบกว้างที่สุดนะครับ HV ตัวนี้นะครับก็จะเป็นความกว้างแบบแคบที่สุดนะครับแต่ก็จะกันสั่นนะครับก็จะดีที่สุดด้วยนั่นเอง L นะครับก็จะเป็น linear นะครับแล้วก็ HV คือแบบ super wide เลยก็ผมให้ดูเนาะอย่างนี้ก็จะเป็น super wide นะครับก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าคือมันจะกว้างมากๆนะครับแต่ถ้าเราเปิดเป็นเจ้าตัว linear นะครับซึ่งความกว้างนะครับจริงๆสามารถกดนะครับผ่านตรงนี้ได้อย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นเจ้าตัว Hyperview นะครับ12 มิลจนแคบสุดนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว linear นะครับแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับก็จะเป็น linear ที่เป็น horizon lock นะครับก็จะถ้าเราหมุนอย่างเงี้ยมันจะไม่หมุนตามเราด้วยนั่นเองครับฟังก์ชันวิดีโอนะครับก็จะบอกว่า ตัวนี้นะครับตัว Capture นะครับก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับมี Schedule Capture นะครับนู่นนี่เนาะแล้วก็มีนะครับเจ้าตัว Fortune นะครับคือเป็นการปรับตัว Color สีนะครับรวมถึงค่า Setting ของเจ้าตัวงานวิดีโอเองครับว่าอยากได้ประมาณไหนบอกเลยว่าละเอียดมากๆ แต่ผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายนะครับนิดนึงนั่นเอง แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัว Time Warp 6.0 นะครับมี Super Photo บวก RAW Photo นะครับ Live Streaming ได้ด้วยความละเอียด 1080p ครับแล้วก็แบตตัวนี้นะครับจะเป็นแบตแบบ Enduro นะครับ 1,720 มิลลิแอมก็เขาเคลมนะครับว่าเฮ้ยมันสามารถทำงานได้ดีขึ้น มีเจ้าตัว Hyper Smooth นะครับ 6.0 ก็กันสั่นแน่นอนครับ GoPro ไม่เคยแพ้ใครนะครับแล้วก็น้ำได้ 1 เมตรนั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะพูดถึงคือเมนู GoPro นะครับมันค่อนข้างรู้สึกว่าซับซ้อนนะครับแล้วก็โอเคแหละมันฟีเจอร์เยอะนะครับเมื่อเทียบกับ Action Cam คู่แข่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันซับซ้อนไปนิดนึงอ่ะเวลาที่คุณใช้งานจริงนะครับมี Burst มี Night Mode นู่นนี่คือมันดีมากนะในการใช้งานนะครับเพื่อที่จะเป็นกล้องตัวเดียวในการใช้งานสมมติคุณออกไปเที่ยวนู่นนี่ผมรู้สึกว่ามันซับซ้อนไปนิดนึงอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่อาจจะเพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้เจ้าตัวพวก Osmo มาก่อนเนอะทำให้ผมรู้สึกนะครับว่าตัวนี้มันอาจจะมีความลักษณะที่ซับซ้อนนิดหนึ่งนั่นเองครับแต่สิ่งที่ผมชอบตัวนี้นะครับก็จะเราสามารถ custom นะครับเป็น Air เป็น Bike อะไรพวกนี้ได้คือตัว preset มามันค่อนข้างจะเยอะมากๆอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะประทับใจกับเจ้าตัว GoPro Hero 12 นั่นเองครับอันนี้แถมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะซื้อตัวไหนดีนะครับระหว่าง GoPro Hero 12 กับเจ้าตัว Action นะครับซึ่งจริงๆตัวล่าสุดเป็นเจ้าตัว Action 4เนอะตัวนี้เป็น Action 3 ที่ผมใช้งานมาเป็นปีแล้วถ้าถามผมถ้าสรุปแบบง่ายๆนะครับถ้าคุณต้องการฟังก์ชันเยอะนะครับความเป็น GoPro ต่างๆผมว่าไป GoPro ดีมากๆคือถ้าไม่นับเจ้าตัวที่เป็น Creator Edition นะครับถ้าเป็นตัวเปล่าๆแต่ถ้าใครนะครับต้องการใช้งานง่ายมีแม่เหล็กนะครับราคาไม่ได้สูงมากเงี้ยคืออันนี้ มันดีจริงๆนะคือเป็นแม่เหล็กอะแล้วก็เข้าไปเลยแล้วก็ใช้งานได้เลยอันเนี้ยมันค่อนข้างสะดวกมากๆนั่นเองครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบแบบเร็วๆสั้นๆว่าควรซื้อตัวไหนนะครับระหว่างเจ้าตัว Action 4 ตัวใหม่กว่าตัวนี้นะครับกับเจ้าตัว GoPro นั่นเองครับนี่ประมาณนี้เราพูดถึงเจ้าตัว GoPro Hero 12 Creator Edition ตัวนี้กันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรเจ๋งบ้าง อย่างแรกครับที่มันมีการอัปเกรดนะครับมาจากเจ้าตัวเก่านะครับก็คือเจ้าตัวระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เราสามารถเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัว AirPods Pro แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนั่นเองครับถามว่ามัน work ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆมัน work นะครับนอกจากที่มันสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านเจ้าตัว AirPods ได้ มันยังสามารถใช้ไมค์นะครับเจ้าตัว AirPods ตัวนี้ ซึ่งเรานะครับสามารถบันทึกเสียงจากเจ้าตัว AirPods นะครับไปลงในเจ้าตัว GoPro Hero 12 ได้อีกด้วยแต่ในการใช้งานจริงครับบอกกันตามตรงครับว่าผมไม่ค่อยแนะนำในการใช้งานเท่าไหร่โอเคถ้าคุณใส่หูฟังแล้วคุณสั่งงานแล้วคุณเอาตัวนี้ไว้อยู่แบบไกลๆนิดนึงนะครับประมาณสัก5เมตรอะไรเงี้ยเฮ้ยมันสามารถทำสั่งงานด้วยเสียงนะครับได้ดีขึ้นกว่าการที่คุณเอาไปวางแน่ๆแหละแต่ถ้าคุณนะครับต้องการเสียงการอัดนะครับจากเจ้าตัว AirPods อ่ะบอกเลยว่ามันไม่ work ครับเพราะว่าไมค์ AirPods นะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับผมมันไม่ใช่ไมค์ที่ดีเท่าไหร่ครับคุณใช้ไมค์เปล่าๆเจ้าตัว GoPro อ่ะหรือว่าใช้ไมค์จากเจ้าตัว Media Mod อ่ะมันให้คุณภาพนะครับที่ดีกว่าอยู่พอสมควรเลยนั่นเองทำให้ผมนะครับอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ในการใช้งานนะครับอัดเสียงผ่านเจ้าตัว AirPods แต่ถ้าสั่งงานต่างๆนะครับผ่านเจ้าตัว AirPods ในระยะสัก5เมตร10เมตรอ่ะเฮ้ยผมว่ามัน work แล้วก็ จากที่การได้ลองนะครับการเชื่อมต่อแทบจะไม่มีหลุดเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่ผม happy กับการที่ GoPro 12 นะครับเอาเข้ามามากๆครับ อื่นๆนะครับก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะไม่มีการอัปเกรดนะครับจากเจ้าตัว GoPro Hero 11 สักเท่าไหร่ครับโอเคแหละมันก็จะมีในเรื่องนะครับถึงความร้อนที่มันร้อนน้อยลงนะครับแห้งน้อยลงเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกครั้งหนึ่งมีฟีเจอร์นะครับที่มันต้องอัปเดตประจำปีนะครับก็อัปเดตกันไปแต่รวมๆนะครับมันก็ไม่ได้อัปเดตเยอะนะครับเท่าที่มันควรจะเป็นนั่นเองครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ GoPro พยายาม mention หลาย ๆ ครั้งแล้วผมรู้สึกว่า not agree มาก ๆ คือ GoPro บอกว่าเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวเนี้ยราคามันลดลงถูกลง ซึ่งถ้าใครตามกลับไปรุ่นเก่า ๆ นะครับก็คืออย่างเจ้าตัว GoPro Hero 10 นะครับราคาถ้าผมจำไม่ผิดนะ ราคามันเพิ่มนะครับไป 16,500 แล้วก็เจ้าตัว GoPro Hero 11 นะครับรุ่นก่อนนั้นเนี่ยราคามันขึ้นไป 18,500 ซึ่ง GoPro นะครับบอกว่าเฮ้ยรุ่นนี้เราทำราคาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือถูกลงนั่นเอง ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ GoPro นะครับมันจะอยู่ใน rate 12,000 13,000 14,000 อยู่แล้ว การที่มันลงมาเหลือประมาณ 14,900 บาทหรือ 14,500 เนี่ยมันไม่ถูกลงเลยครับมันก็แค่กลับมาราคาเดิมจากที่คุณแบบเพิ่มราคาไปสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยกล้องมันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับในการใช้งานเท่าไหร่นั่นเองครับเรามาพูดถึงเจ้าตัว setup นะครับของเจ้าตัวเซตนี้นะกันเนาะตัวนี้อย่างที่บอกไปครับจะมีเจ้าตัว GoPro Mod นะครับมี GoPro Volta มีเจ้าตัว GoPro Light เนาะซึ่งในการใช้งานจริงครับอันนี้โดยส่วนตัวต้องบอกว่าอันนี้ยึดก่อนนะว่าผมมาใช้เจ้าตัว DJI นะครับมาหลากหลายรุ่นมากแล้วก็เพิ่งมากลับมาใช้ GoPro จริงจังนะครับจากรุ่น 9 มั้งแล้วก็จะมาเป็นรุ่นนี้เลยอย่างแรกครับที่ผมอยากจะ mention ถึงครับคือเซตเนี่ยมันมีน้ำหนักนะครับอยู่พอสมควรมากๆ ด้วยเจ้าตัว Volta ตัวเนี้ยมันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทำให้ overall set เนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะ อย่างที่2ครับคือเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนขาหรือเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เสริมอื่นๆเนาะคุณต้องมาหมุนตรงเนี้ยซึ่งมันหมุนยากมากๆเวลาที่คุณใส่เต็มเซตนะครับหรือว่าตอนที่คุณใส่เจ้าตัว Media Mod นั่นเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับในการใช้ 2 แล้วนะเธอท้าหนึ่งนะครับใช้ยาก 3 มันรุงรังไปอยู่ประมาณหนึ่งครับคือเวลาที่คุณจะชาร์จแบตคุณก็เสียบเข้าไปเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะรุงรังนะครับเนี่ยให้ดูจอด้านหลัง แล้วก็เวลาที่เราจะกดอะไรมันก็จะมีสายมาแบบเกะกะนะครับอยู่พอสมควรเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคิดมาได้ไม่ค่อยจบเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว setup นี้ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยหลาย ๆ อย่างนะครับมันกักเกินไปนิดนึง เช่น เจ้าตัวถ้าคุณอยากใช้ไมโครโฟนนะครับกับเจ้าตัว GoPro ใช่ไหมคุณก็ต้องซื้อเจ้าตัว Media Mod นะครับคุณถึงจะสามารถเสียบไมค์นะครับกับเจ้าตัว GoPro ได้หรือว่าคุณใช้เจ้าตัว AirPods หรือพวกหูฟังบลูทูธอะไรพวกนั้นได้เนาะแต่ที่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่สะดวกนะครับเท่ากับ setup ที่ผมใช้ปกติก็คือเจ้าตัว Action 3 เราสามารถเสียบนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนกับเจ้าตัวนี้ได้เลยคือเนี่ยมันค่อนข้างจะสะดวกนะครับในการใช้งานกว่ามาก ๆ นั่นเองครับแล้วถ้าเราถามนะครับว่าเฮ้ยก็ไปเปลี่ยนเป็น ขาตั้งอื่นสิถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยเสร็จขาตั้งนี้นะครับมันไม่สะดวกเหตุผลแรกนะครับคือ 1 ผมจะ mention overall ของเจ้าตัว setup นี้คือผมพยายามใช้นะครับเจ้าตัว setup นี้มาตลอดเพื่อให้รู้นะครับข้อดีข้อเสียของเจ้าตัว setup นี้ก็เป็นยังไงบ้าง อย่างที่2นะครับก็คือเขาให้เจ้าตัว setup นี้มานะครับถ้าเราต้องไปใช้อย่างอื่นผมรู้สึกว่าการใช้งาน setup เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ฉะนั้น setup เนี่ยมันไม่ควรเอาออกมาขายอีกแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่เฮ้ยมี question ว่าทำไมไม่ไปใช้ขาอื่นหรือ setup ที่โอเคแหละใช้ GoPro 12 อยู่ แล้วก็ไปใช้ setup อื่นๆแทนนี่ครับคือเหตุผลที่ผมอยาก mention ถึงนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับเรามาพูดถึงนะครับประสบการณ์การใช้งานโดยเฉพาะเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้นะครับโดยที่เราไม่รวมอุปกรณ์เสริมตัวนี้นะครับอย่างแรกครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือด้านของเจ้าตัวไฟล์ตัวนี้ครับต้องบอกว่าจริงๆ ไฟล์ตัวเนี้ยมันทำงานออกมาได้ HDR มากๆนะครับสำหรับผมคือ แม้ว่าเราจะเปิดนะครับในโหมดธรรมดาโหมด Standard ธรรมดาแล้วก็สีนะครับตัว contrast แบบปกติตัวเนี้ยมันพยายามทำ HDR นะครับอยู่แบบโหดมากๆ แล้วก็พอสมควรเลยทีเดียวทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสีมันค่อนข้างจะจัดไปหน่อยเนาะส่วนตัวอาจจะไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นอาจจะชอบไฟล์ที่มันมีความอ่อนมากกว่านี้นะครับซึ่งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟล์นะครับที่ได้จากเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้กันครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราถ่ายด้วย GoPro 12 นะครับ วันนี้เรากำลังจะไปถ่ายนกนะครับกับพี่แบงค์ แล้วก็จริงๆวันนี้คือคลิปเนี้ยจะมา test เจ้าตัว GoPro 12 เนอะว่าเฮ้ยในการใช้งานจริงนะครับมันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่กันที่เพชรบุรีก็เดี๋ยวกำลังเดินทางไปและนี่คืออีกหนึ่งผู้ร่วมทริปของเรา
สวัสดีครับ
นะครับพี่ไบร์ท say hi
สวัสดีครับผมมาจากได
สวัสดีครับ
Channel ครับ
ก็นั่นแหละหลักๆ จริงๆ คลิปนี้ไม่ได้อะไรก็จะ test เจ้าตัว GoPro 12 มากกว่า
เฮ้ย อ๋อ GoPro 12
แล้วก็ ใช่ ตอนนี้ใช้เสียงจากเจ้าตัว Media Mod ที่เป็นไมค์ของมันเลย
อ๋อโอเค
ใช่
เฟิร์สเอาไฟมาด้วยเหรอ
ใช่พี่
เอาไฟมาทำไม
เผื่อไว้ไงก็เดี๋ยวนู่นนี่ ตอนแรกเผื่อแบบ
เฟิร์ส
ตอนแรกคิดว่าเออจะถ่ายจากบ้าน
โอ้โห
เออต้องมีไฟ
เหมือนเตรียมไปถ่ายตอนกลางคืนอะไม่น่าถึงนะเฟิร์ส
เอ้ย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูหลังรถกันก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้างเนาะ ก็จากที่ปกติเราใช้รถไฟฟ้า วันนี้เราเอา HRV มา เพราะว่า เราขี้เกียจชาร์จนะครับ นี่ของวันนี้ บอกเลยจัดเต็ม กระเป๋ากล้องนะครับ มี200 600ขาตั้งนะครับชิรุยต่างๆ นี่ คือแบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะใกล้เดินทางกันละ ยังไงครับ เดี๋ยวเราไปเจอกับแม่ปันอดิสาฮาคีกันก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันครับ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กันน่าจะอยู่ในบริเวณแก่งกระจานแล้วใช่ป่ะครับ ตอนนี้กำลังขยับรถกันอยู่ เพราะว่ารถคันเตี้ยๆจะไปไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องเอา C43 จอดไว้นี่
ไปได้เปลืองน้ำมันเนี่ย เยอะเขาบอกเห็น
เออ
ผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
มากันทำเบื้อกเลยสี่คัน
ตอนแรกผมก็แบบ เอา C43 มาดูอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวอุปกรณ์
มึงท้ายทุกคนดูไกด์เถื่อนก่อนนี่
นี่ไกด์เถื่อน
ใครหลอกใครอับเริ่ม
เออ
แล้ว
ไม่มีใบอนุญาตไกด์อะไรทั้งนั้นแล้วไม้อยู่ไหน
ให้นะ
ไม้อยู่ไหนอะ
อยู่ในกระเป๋า
เฮ้ยหรือว่าไม่ต้อง
ก็เดี๋ยว
มันเทอะทะ
ให้พี่แบงค์ถ่ายผมต่อในรถ
ฮะที่อะไรเนี่ย
ในรถไงในรถ
โอเคโอเค
ก็เดียนะครับ คนที่พามานะครับ ทำไมไม่บอกก่อนจะได้เอากระบะมา
เขาไม่อธิบายก่อนด้วย
ดูกัน
ไม่ได้แบบว่า ไม่เอารถเตี้ยๆมาอะไรเงี้ย
ไม่แล้วบอกอ่ะ จะได้เอากระบะมา ไม่มีกระบะอยู่
พี่ว่า GoPro อาจจะดูไม่รู้สึกนะ กันสั่นมันดีใช่ไหม
โอ้ยแต่ของจริงนี่คือแบบ
แต่ตอนนี้กูหัวโยกมาก
สังเกตคนเอาครับ สังเกตการโยกของคน เอาเรื่องเอาเรื่อง
นี่คือ HRV คือแบบกูเหนื่อยอ่ะ
ดูหลุม
ใจแล้วว่าทำไมเขาต้องทำช่วงล่าง
ดูหลุม
ลื่นแบบ
ตรงนี้แหละเขาจอดแล้วเขาจอดแล้ว คือแค่จอดแค่รถเข้าไปไม่ได้แล้วก็ต้องเดินต่อแบบ
เอาละ
สภาพ
ต้องทิ้งเลนเอาไว้แล้วล่ะ
อิดโรยแต่สัตว์
เปิด ระวังก็ไปติดข้างในด้วย
เหนื่อยจัด
คนขับเหนื่อย
กลับเลยได้ปะ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กัน ในป่า แห่งหนึ่ง นะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายนกตอนนี้ผมก็ใช้ ผมมีนี่YC Onion นะครับ แล้วก็มีหัวชิรุย ตอนนี้เรากำลังเข้าป่า ทางนี้ปะ ค่อนข้างมืด
ขอโทษนะภาพจากไอโฟนเตี้ยมากคือไม่เหมือนกับที่เห็นเลย
ต้องถ่าย under
โอเคครับ under โอเค
เข้าไป
คือส่องในนี้เหรอครับภาพนี้
ครับ
โอเค
นั่น หนูขอโทษนะที่หนูอาจจะ
ไม่เป็นไร
นี่นะครับ
เดี๋ยวมากกระจกมันหากินรอบๆนี้แหละ
โอเคค่ะ
ใครก็ได้
ตอนนี้นะครับก็เริ่มถ่ายละ นี่มึงไปก่อน
รู้ว่านี่คือบรรยากาศการถ่ายนกเพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบนี้ นี่เป็น station ของผม ขาผม
นี่นะครับ ตอนนี้เราใช้ A74 นะครับบวก200 600 ตอนนี้ setting ของเรา โฟกัสเข้าไหมเข้าแหละ160 นะครับ F 6.3 แล้วก็ ISO 4000 เนาะประมาณนี้
เรื่องต่อไปครับที่อยากจะ mention ถึงนะครับที่หลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้พูดหน่อยนะครับก็คือด้านของความร้อนนั่นเองครับความร้อนของเจ้าตัวนี้นะครับจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับมันก็ร้อนนะครับแต่มันไม่ร้อนขนาดนั้นคือส่วนตัวไม่ใช่คนที่อัดแบบยาวๆทำให้ช็อตหนึ่งอย่างมาก10นาที15นาทีอะไรพวกนี้เนาะทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ร้อนแต่มันก็ไม่ร้อนจนตัดนะครับแต่ถ้าใครใช้ Hero 12 ตัวเนี้ยร้อนขนาดไหนร้อนใช้งานขนาดไหนตัดเฮ้ยมาคอมเมนต์กันให้ฟังกันหน่อยว่าเฮ้ยมันร้อนกันมันตัดนะครับง่ายอะไรขนาดไหนแต่ส่วนตัวในการใช้งานปกติของผมผมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบร้อนจนตัดอะไรมาขนาดนั้นนั่นเองนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นเจ้าตัว Enduro เนาะคือเป็นตัวใหม่แล้วซึ่งถ้าตามที่เขาเคลมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันลดโอกาสนะครับในการบวมอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นเรื่องการใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว GoPro 9 ที่ผมใช้เมื่อแบบ 3-4 ปีที่แล้วแต่ตัวเนี้ยมันก็โอเคละตามสไตล์ที่เป็น Action Cam มันไม่ได้เป็นแบบที่สามารถอยู่ได้ทั้งวันอยู่แล้วครับ Action Cam มันแบตเล็กเนาะก็สำหรับผมส่วนตัวก็ happy แล้วไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับสำหรับด้านเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเองแต่สิ่งที่ผมประทับใจจริงๆแต่ก็อาจจะมี mention ถึงนะครับนิดนึงที่อาจจะไม่ชอบเนาะก็คือเจ้าตัว GoPro Mod ตัวนี้ GoPro Mod ตัวนี้นะครับเป็นการซื้อแยกราคา 3,450 บาทซึ่งควรจะซื้อแยกนะครับเพราะว่ามันทำให้ GoPro ตัวเนี้ยมันสมบูรณ์ขึ้นมากๆถ้าคุณเอาไปใช้งานในแง่ content แต่ถ้าคุณใช้นะครับในแง่เอาไปบุกป่าฝ่าดงเนาะตัวนี้นะครับ Media Mod ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรแต่ถ้าใครใช้งาน Creator ยังไงก็ต้องมีครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะทำให้เราพอเสียบนะครับเจ้าตัว Type C ได้ในการชาร์จในการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับแล้วก็มีพอร์ตนะครับเจ้าตัวไมโครโฟนเข้ามาทำให้เรานะครับมีเจ้าตัว hot shoe ตัวนี้เข้ามาด้วยนั่นเองครับก็เสียบไฟนู่นนี่กันได้เนาะไฟถ้าผมได้ลองแล้วเปิดเบาสุดผมว่ามันสว่างไม่น้อยนะครับอันนี้ถ้ามันมีรุ่นใหม่ออกมาก็อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันเบาสุดอ่ะมันควรเบากว่านี้ได้อ่ะคือสมมุติเราถือ GoPro ระยะนี้ใช่ไหมหน้ามันสว่างไปเลยอะแล้วก็ข้างหลังมันไม่เห็นอะไรนะครับถ้ามันเบากว่านี้ได้เฮ้ยผมจะ happy มากกว่านี้พอสมควรครับโดยรวมแล้วนะครับเจ้าตัว GoPro Hero 12 Black นะครับเจ้าตัว Creator Edition ตัวนี้ผมรู้สึกว่าอ่ะถ้านับแค่ตัวกล้องก่อนตัวกล้องมันดีสม่ำเสมออยู่แล้วครับไฟล์ผมว่ามัน HDR เกินไปพอสมควรเนาะ Log นะครับสามารถทำงานได้โอเค อื่นๆความร้อนimprove แต่สำหรับการที่ถ้าพูดถึงเจ้าตัวเซตนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ยากหนักนะครับแล้วก็เทอะทะพอสมควรเลยแบตเตอรี่โอเคแหละคุณมีแบต 4,900 มิลลิแอมป์อยู่ตรงนี้เนาะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเปลี่ยนแบตนะครับมันค่อนข้างสะดวกกว่ามันเล็กกว่าแล้วก็เถอะทะน้อยกว่านั่นเองรวมถึงนะครับสำคัญคือมันเป็น Action Cam ที่มันโอเคแหละด้วยความเป็น Creator Edition มันเป็น Action Cam ที่เรานะครับไม่สามารถเอาลงน้ำได้หรือเอาไปลุยได้แบบจำเป็นขนาดนั้นทำให้รู้สึกว่ามันค่อนข้าง จะไม่ค่อยตรงโจทย์นะครับเจ้าตัวกล้อง Action Cam อยู่พอสมควรเลยนั่นเองครับ ก็ลองกันไปดูกันครับสำหรับเจ้าตัว GoPro Hero 12 นะครับตัว Creator Edition ถ้าตัวกล้องอย่างเดียวผมโอเคนะผมแนะนำแต่ถ้าทางเซตผมอาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าซื้อก็ซื้อแค่ตัว Media Mod นะครับแล้วขาตั้งปกติหาแบตนะครับเจ้าตัว Enduro มาใช้งานนั่นเองครับก็ประมาณนี้เนาะก่อนที่เราจะจากไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Zoom Camera นะครับร้านกล้องสีชมพูที่ส่งนะครับเจ้าตัว GoPro Hero 12 ตัวนี้มาให้เรานะครับได้ลองใช้งานกันแบบเต็มๆครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนอย่าง First ครับขอตัวลาก่อนแล้ว สวัสดีครับ